สวัสดีครับ ผม 2 BMW Genius นะครับ ในวันนี้เรามาพบกับรายการ PLATINOTIP สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และสำหรับในการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ขั้นตอนแรกเลยที่หน้าจอเราเข้าที่ฟังก์ชันเมนู Media นะครับ เลือกไปที่บลูทูธนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นชื่ออุปกรณ์แบบนี้ครับว่า BMW 09200 ซึ่งรถในแต่ละคันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ และเราสามารถเลือกโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ เลือกการเชื่อมต่อแบบนี้ครับ ที่โทรศัพท์มือถือจะขึ้นรหัสโค้ดมาให้เรากดจับคู่ครับ เพียงเท่านี้รอเขาทำการเชื่อมต่อบลูทูธครับ แบบนี้ครับ ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อสำเร็จครับ เราเปิดเพลง แบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคดีๆในการใช้งานของตัวรถ พร้อมกับฟังก์ชันมากมายที่ผมได้สาธิตให้ดูนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ หากเกิดข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage BMW Platino Motor หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 034 275 324 และสำหรับวันนี้ผม BMW Genius ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ